สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สรุปโค้งสุดท้ายปู่578นะคะ เน้นบนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาปู่ให้835นะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะ แฟน FC บางท่านคงจะงงเนาะว่าทำไมไม่เห็นเลข883นะคะสำหรับเลข83นะคะ ปู่ลงให้วันที่16นะคะของวันที่หวยออกนะคะ ลงให้ประมาณ9โมงกว่านะคะแอดมินก็เลยไม่ได้เอาลงมาให้นะคะ เพราะว่าสำหรับเลข83นะคะแอดมินก็ลงให้หลายหลายเจ้าแล้วนะคะแอดมินก็เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ อันนี้เป็นเลขของปู่578นะคะ ของงวดวันที่16นะคะ ที่แอดมินไม่ได้เอาลงนะคะ พอเลขออกแล้วนะคะ ปู่578ก็คำนวณให้เลยนะคะ มี14 16 17 12นะคะ มีทั้งหมด4ชุดนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขปู่578นะคะ พอเลขออกแล้วเนาะก็คำนวณให้เลยนะคะ ส่วนมากนะคะ เหมือนที่แอดมินเคยบอกแล้วเนาะว่าเลขปู่578นะคะ จะส่วนมากจะเข้าเลขที่ปู่นะคะ พอออกแล้วปู่มาคำนวณนะคะ ก็ส่วนมากจะเข้าที่คำนวณให้ตอนแรกนะคะสำหรับงวดนี้ทำไมแอดมินเอามาลงให้ช้านะคะ เพราะว่าแอดมินนะคะรอรวมยอดเลยนะคะ รวมลงที่เดียวเลยนะคะ แล้วพอประมาณอีก 3-4 วันนะคะ ปู่ก็คำนวณใหม่นะคะ ให้ล่างนะคะ 44 54 45 53 นะคะ อันนี้ล่างนะคะคำนวณให้ใหม่แล้วก็กลับด้วยนะคะ บนนะคะ 2 ตัวมี 17 15 16 นะคะ ก็กลับด้วยนะคะ ก็เหมือนที่แอดมินบอกเนาะปู่578นะคะท่านไม่ค่อยมั่นใจในตัวเลขของตัวเองนะคะ พอมีแฟน F ทางช่องไปถามอีกก็คำนวณใหม่อีกก็จะได้ตัวเลขเพิ่มนะคะ แล้วเมื่อวานนี้นะคะล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็แอดมินเอก็สอบถามแล้วนะคะว่าจะมีเปลี่ยนไหมจะมีเพิ่มไหมปู่บอกไม่มีแล้วนะคะ อันนี้ก็แอดมินก็ถามนะคะว่าความมั่นใจเท่าไหร่ปู่ตอบมั่นใจมากล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ2ตัวนะคะ ปู่ให้37 17 57 47นะคะ เน้นอยู่ที่37 17 57นะคะสำหรับ2ตัวนะคะ3ตัวให้237 437 517 417นะคะ เน้นอยู่ที่237 437นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณานะคะสำหรับเลขล่างนะคะปูเปลี่ยนนะคะเป็น2559นะคะ ปูบอกว่า 2559 นี่มั่นใจมากเลยนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขล่างนะคะ แล้วก็ปู่ให้มาเพิ่มนะคะ เป็นเลขเชือกผูกคอตายนะคะ เขาทำได้ 239 439 นะคะ แอดมินเอก็เลยเอามาฝากแฟน FC ทางช่องนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขปู่578 นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ขอคนละแชร์คนละไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอนะคะ สำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ